สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาที่ตลาดต้นไม้แถว เทเวศนะครับผมเป็นตลาดริมทางเก่าแก่ที่สุดในละแวกแถวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าต้นไม้มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผมเป็นร้านแรกนะครับ ต้นไม้มีเยอะแยะมากมายเลยครับผมแคคตัสก็มีนะครับ นี่นะครับผม ต้นเข็มก็มีนะครับ ต้นแคคตัสจะเยอะมากเลยนะครับผมแถวนี้ ดินก็มีนะครับ กระถางต้นไม้สวยๆก็มีนะครับผม เป็นกระถางหลากสีก็มีนะครับ นี่ครับผมกระถางหลากสีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
นอนเลยเขา งอแงเขาเบื่อเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจไป ซื้อร้านอื่นนะถ้าเป็นลูกค้าประจำ
นี่น่าจะเป็นต้นโกสนนะครับกุหลาบ ใครที่รักต้นไม้ก็สามารถมาเดินดูแถวนี้ก็ได้ครับผม บัวก็มีนะครับ นี่นะครับผม ต้นพุดก็มีนะครับดอกสีขาว ต้นโกสนนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระถางนะครับผม เขาฤาษีก็มีนะครับเยอะเลย ใครที่ชื่นชอบต้นไม้ไม่ควรพลาดนะครับผมควร อยู่ตลาดเทเวศนะครับ ส้มจี๊ดก็มีนะครับ ต้นเข็มนะครับ เป็นริมทางยาวเลยนะครับผม ดินก็มีกระถางก็มีนะครับ มีร้านปิดไปร้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ร้านจะอยู่ติดกับคลองเลยนะครับผม ริมถนนนะครับ นี่เฟื่องฟ้านะครับ นี่ต้นทองอุไรนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูต้นไม้ได้นะผมต้นไม้เยอะแยะ มากมายเลยนะครับ อยู่ แถวเทเวศนะครับ กล้วยไม้ก็มี นี่นะครับผม มีไม้ประดับหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ สาลิกาใบด่างครับ ตรงนี้นะครับ สิ้นสุดแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ